อ่ะนะทุกคนครับวันนี้ก็ เรามาอยู่กันใน map ของ Anime Champions Simulator เนาะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหา trade ไม่ใช่ trade ดิ เอ่อ Talent Token ครับเอ่ออันไหนวะอันนี้ ซึ่งมันเอาไว้สุ่ม stat แชมเปี้ยนของเรานะครับ อย่างเช่นก่อนอันนี้เนาะ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้หรือไม่รู้นะครับเนี่ยมันสามารถล็อกได้เนาะเนี่ย ล็อกแล้วสุ่มได้นะครับ stat ที่ล็อกไว้มันจะไม่หายเนาะ อันนี้บอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เอ่อโลกที่เราจะไปหาเนี่ยคือโลก pirate นะเพราะว่ามันหาง่ายสุดละ โอเคเรามาโหลดแป๊บนึง จุดเกิดทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสิบเอ็ดจุดนะครับซึ่งจุดแรกเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ จุดข้างหลังมารีตรงนี้นะครับผมจะค่อยๆบอกเนาะ แล้วก็จุดนี้ จุดนี้ก็มีนะครับแล้วก็จุดนี้ ตัวนี้อีกหนึ่งจุดเนาะ แล้วตรงหลัง ตรงหลังต้นไม้ตรงนี้ก็มีนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็มี ร้านค้าตรงนี้ก็มีนะครับนี่ หลายๆคนอาจจะพลาดลืมดูตรงนี้นะซึ่งมันก็มี ต้องคอยดูด้วยเพราะบางทีผมก็ ไม่ได้ดูแลหาให้ตายมันก็ไม่เจอครับมันไม่อยู่ตรงนี้ แล้วก็หลังปืนใหญ่สองอันนี้นะครับ ตรงนี้จุดหนึ่งเนาะแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง แล้วก็บ้านสีฟ้าตรงนี้สองจุดครับคือจุดหลังกล่องอันนี้เนาะ แล้วก็หลังร้านตรงนี้ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีโอกาสเกิดนะครับ ซึ่งวิธีหาเนี่ยให้เราใช้ jetpack เนาะ jetpack บินมองสูงๆเลยเนาะมันจะมองเห็นง่ายสุดละนี่ แล้วคอยบินมองหานะครับ มันก็จะมีประมาณนี้เนาะในการหา แล้วก็บางคนก็งงว่าเอ แมวสีทองเนี่ยหาอย่างไงก็คือมันเป็นโอกาสเกิดครับ มันมีโอกาสเกิดเนาะ ถ้าโชคร้ายก็อาจจะ หายากหน่อยแต่ถ้าโชคดีมันเกิดหลายๆตัวติดเลยนะ ซึ่ง cooldown ในการเกิดสปิริตอ่ะคือห้าวิครับห้าวิเกิดละไวมาก มันก็จะมีประมาณนี้เนาะในการวิ่งหา หรือบางคนอาจจะใช้ถนัดขี่ ขี่สัตว์หรืออะไรก็ได้นะครับแต่ jetpack มันจะมองหาง่ายกว่าเนาะเพราะมันอยู่มุมสูงด้วยแหละ มันมองกว้างกว่า ก็จะมีประมาณนี้เนาะในการหา ส่วนโลกอื่นอ่ะ ทำไมถึงไม่หาก็เพราะมัน มันมีจุดซ่อนเยอะนะครับมัน มองยากด้วยแหละ pirate มันหาง่ายสุดละก็จะมีประมาณนี้เนาะ โอเค